สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม YouTube นะครับ พบกับผมช่องภูภูภูชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็มีพระเครื่อง ที่เก็บไว้มานำเสนอนะครับเป็นพระของปู่ผมนะครับ ท่านเก็บสะสมไว้เยอะมากนี้ทยอยเอาออกมาถ่ายให้ชมกันนะครับเอามาปล่อยให้เช่าบูชา มีหลากหลายเลยนะครับ เริ่มมาที่องค์แรกเลยนะครับ องค์แรกนี่เป็น หลวงปู่กลมนะครับ หลวงปู่กลมอภิราโสนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยา ขอบแดงครับซุ้มน้ำเงินเนื้ออัปปาก้าลงยาเป็นเนื้อประกบนะครับมีสองด้านเลยนี่ อันนี้เป็นด้านหลัง องค์นี้นี่สร้างแค่18เหรียญนะครับ สร้างแค่18เหรียญเนี่ยเหรียญเนี้ยเหรียญที่18เหรียญสุดท้ายนะครับ นี่มาแบบนี้เลย มาพร้อมกล่องเลยนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดนะขออภัยด้วยนะ นี่รุ่นนี้นี่เป็นบล็อกทองคำด้วยนะครับเห็นไหมจะมีตอกทอคออยู่ด้านล่างนะโค้ดเลข18เนื้อปากก้าลงยาขอบแดงนะครับซุ้มน้ำเงินลงยาจีวร เนื้อประกบ จัดสร้าง18เหรียญนะครับเห็นไหม แต่มีตอนนี้มีอยู่เหรียญเดียว เหรียญนี้นะครับปล่อยให้พี่ๆ บูชากันองค์ละ800บาทนะครับ ค่าส่ง50บาท มีต่อโค้ดอะไรชัดเจนนะครับ องค์นี้นะครับพี่800นะครับค่าส่ง50บาท ต่อไปองค์ที่2นะครับ องค์นี้ น่าจะเป็นหลวงปู่แพ้ว หลวงปู่แพ้วนะครับ นี่มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยกรอบสวยๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไร แต่กล้องเบลอร์มากเลย นี่นะครับ หลวงปู่แพ้วนี่ ไปองค์ละ400นะครับพี่องค์ละ400ค่าส่ง50บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่3นี่ก็เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วเหมือนกัน เหรียญสวยๆเลยนะครับนี่เม็ดตรงเม็ดตาขึ้นชัดเจนเลยเนี่ย องค์ละ400นะครับค่าส่ง50ไปองค์ที่4เลยนะครับ องค์ที่4นี่เป็นหลวงปู่หงนะครับ เหรียญหลวงปู่หง กรอบที่น่าจะเป็นกรอบทองไมคอน กรอบ ชุบไมคอนหรือเปล่าลงยา เนี่ยเป็นลายอะไรลายไทย นี่ครับองค์ละ400บาท ไปองค์ที่5เลยนะครับ องค์ที่5นี่เป็นหลวงปู่โต๊ะ2512มีรอยจาน เหรียญนี้ก็สวยนะพี่ หลวงปู่โต๊ะ ปี2512เอาไป400บาทนะครับ ค่าส่ง50ต่อไปเป็นเหรียญ อันนี้เหรียญ นั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิม เหรียญนี้ก็สวยนะพี่400 บาทเหมือนกันนะครับ ค่าส่ง50ต่อไปเป็นอะไรรูปหล่อหลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ <coughs> เบอร์เลย โทรศัพท์ไม่ค่อยดีละ มีตังก็เปลี่ยนใหม่ซะหน่อย รอหลวงพ่อเดิมนะครับหมายเลข7องค์ละ400เหมือนกันนะครับค่าส่ง50ต่อไปองค์ที่8ก็หลวงพ่อเดิมเหมือนกันรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ มันเรียกรุ่นไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พระเก่าๆผมก็ไม่ค่อยรู้ องค์ละ400เหมือนกันนะครับค่าส่ง50ต่อไปองค์ที่9องค์ที่9องค์นี้เป็นหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยนะครับวัดระฆังโคสิตาราม มีอะไรมีตอกหนุมานด้วยแล้วก็ยันอะไรไม่รู้เนี่ย400เหมือนกันนะครับพี่400ค่าส่ง50เหมือนกันนะครับ ต่อไปองค์ที่10องค์นี้เป็น นาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิม400นะครับ ไปองค์ที่11องค์นี้เป็น หลวงปู่หงไม่ใช่หลวงปู่หงสิหลวงปู่หมุน เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจาน โอ้โหกล้องเดี๋ยวรอกล้องทำงานก่อน อายุ106ปีเหรอ106ปี2542 400เหมือนกันนะครับ หลวงปู่หมุน แล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเหมือนกัน หลวงปู่ทิมจะเขาเรียกเหรียญอะไรเจริญพรป่ะ เจริญพรบนป่ะ ผมก็ไม่รู้400ตรงนี้เป็น ไพลีพินาศนะครับไม่รู้วัดไหนสร้างเหมือนกันนะ ไพลีพินาศ นี่ ไม่รู้วัดไหนเหมือนกันนะพี่400เหมือนกันครับค่าส่ง50ไปเป็นหลวงปู่ทวด ตรงนี้กรอบสวยมากเลย หลวงปู่ทวด รุ่นอะไรรุ่น100 ปีป่ะ เห็นมีเขียน100 ปีไว้ข้างหลังรุ่น100 ปีมั้ง400เหมือนกันนะครับพี่ ไปองค์สุดท้าย องค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพี องค์นี้ก็เอา400เหมือนกันนะครับพี่ค่าส่ง50 นี่ก็สวยนะพี่ คือทั้งหมดเนี่ยองค์ละ400หมดนะครับยกเว้นองค์แรก ยกเว้นหมายเลข1องค์เดียวที่800นะครับ บวกค่าส่ง50บาท องค์แรกนี่เช่าองค์นี้เท่ากับว่าได้2องค์นะครับพี่ นี่มีด้านหน้าด้านหลังเป็นเนื้อประกบเป็นเนื้ออ่านปากก้านะ หลวงพ่อกลมนี่ท่านเพิ่งจะมรณภาพไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะ น่าจะเป็นเมื่อเดือนที่แล้ว แต่เหรียญนี้ได้มาก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ท่านปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ก่อน บล็อกทองคำด้วยนะครับเหรียญนี้ องค์ละ400ค่าส่ง50บาทโอนบัญชี นี้บัญชีเดียวนะครับโอนบัญชีนี้ เนี่ยใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0840108427 ไม่มีเก็บปลายทางนะครับพี่โอนเงินก่อนแล้วเราจะส่งพระไปให้นะครับ ส่งตรงปกแน่นอนไม่มีโกง พระเครื่องยังมีของปู่ผมยังมีอีกเยอะเดี๋ยวผมจะทยอยเอาออกมา ถ่ายให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ พี่ๆใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สนใจองค์ไหนก็หมายเลขไหนก็ โทรมา สอบถามดู ราคาไม่แพงครับพี่ราคาเปิดเบาๆ เอาไว้สะสมเอาไว้อะไรกัน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ